เหมือนควายวัวนั่นแหละ มันเป็นนอนบวก
พูดถึงไฟรู้สึก โคมันก็ไม่ชอบร้อน โควิดมันก็ไม่ชอบร้อน
<laughs>
เลยก็นึกถึงคำว่าโค
โคมันทนได้ โคมันทนแดดได้นะแต่ควาย
โคทนได้ใช่ไหม
ควายนี่ควายไม่ทนแดดเท่าไหร่นะ
ไม่ได้
อ๋อ
ควายชอบนอนบวกใช่
เมื่อวานนี้มา 3-4 ตัวมาอีก
โค เจอฝนไม่ได้เจอฝนหนีเลยไปเลย
อ๋อมันไม่ชอบเย็น
แต่ควายเจอฝนไม่มีปัญหา <laughs> แต่เจอแดดมาไปไม่ได้
มันถึงไปจมปัก ฝังตัววัวมันมาเที่ยวกิน
มันก็มาที่ว่าปลูกให้มันโอ้ย
โอ้โห
เห็นแล้วมันยิ้มเลย
พวกเราจะจับขังเลย
เราเคยจับขังนะมาถ่ายไปตัวละ500ตัวละ500แล้วเคยจับขังแล้วก็ให้มาถ่ายเอา
ชูช่อ
ท้ายก็สงสารชาวบ้าน <laughs> ไม่มีตังค์ถ่าย
เขารู้ปล่อยมาที่นี่ไม่มีการฆ่ากิน ที่อื่นนะไปเผลอๆเดี๋ยวมันฆ่ากินเลยไม่เหลือ
ตีก็ไม่ตีด้วยนะ
รู้แล้วหายไป
หายไปไม่รู้เรื่องว่าหายไปไหนเข้ากับไปอยู่ในกระเพาะเขาหมดแล้ว
อันนี้มันจะรอ
ดอกตูมดอกน้อยน้อย โอ้ยนี่ดูไอ้เผือกนี่มันก็ใบ งาม โอ้มันแย่งกันงาม
กินใบได้นะ
ไปกินใบ
ผมอายคอ
ไม่เคยกินใบเผือกที มีแต่มาห่อข้าว เอามาห่อข้าวห่อของห่อปลาแดกห่อ อะไรต่ออะไร
หมดเลยเนี่ย เจอหนอน
ดูที่ใบมังกรอยู่มันใบเบิ้งเลยใบแบบ
มันยังให้กินอยู่นะ
ตัวบนนี้ทำไมมันอันนั้นน่ะเจอหนอนเจออะไร
หนอนชอบหวานหวานมั้งเนี่ยโคตรหวาน
เปลือกเบลอ
โอ้โหเยอะแยะเลยนี่สวนเผือก
ถอนออกมาหัวเท่าไหร่
หัวใหญ่แน่นอนเนี่ย
โอ้ยอีกหน่อยก็กินเผือกกันหน้าเผือกเลย
ขนาดใบขนาดนี้นะ
ท่วมหัวเลย
กินให้อะไรอะหัวขาวไปเลยเหรอ
กินเผือก
เอาเผือก
ยอดก็คือ
ปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำต้องทำอะไรมันก็ได้กินนะ
มันอยู่กิริมน้ำเนี่ยมันดูดมันชื้น
ความชื้น
มันชื้นมาถึง ไม่ต้องไปอะไรเลย มันได้
นี่พวกเผือกพวกนี้ นิยมเผือก แอดเดี๋ยวนี้เป็นพวกนิยมเผือกแล้วเหรอแอด
เอาแล้วทำไมไม่ขยายอ่ะทำไมไม่เอาหน่อมาขยายอ่ะ
นั่นไงเขาขยาย โอ้ทำไม่ทัน แอดทำไม่ทัน
มาช่วยที่ว่างั้นนะ บอกท่านมาช่วยที่
ถ้าเปรมไปไหนมานี่
ถามนิดนึงไง
เอาหญ้าค่ะมาเอาหญ้า
เอาหญ้าไปให้วัวแล้ว
คิดถึงหญ้า หญ้าที่ขึ้นถั่วนะคะมันไปแอบกินถั่ว
แล้วบอกปู่ยังอ่ะด่ายา
ยาคือไม่ขออนุญาตปู่
ต้องบอกปู่นะ ไปถอนหญ้า
นี่
นี่ก็ถั่ว
ถั่วนี่ไม่ใช่หญ้านะเนี่ยที่เห็น
ถั่วดินถั่วคุด
ถั่วดิน
นะ ถั่วดินถั่วคุด
อ้าวนี่ก็ปั่นจักรยาน
หันวนไปเวียนมา
อันนี้ก็เมื่อยแล้ว
ถั่วดินถั่วคุดเนี่ย
แทนที่จะให้หญ้ามันขึ้นเนาะก็ให้ถั่วมันขึ้นแทนซะ
มันมีมันก็มี <coughs> เมล็ดมีอะไรให้เรากิน
ได้กิน
หญ้ากินอะไรมันได้
เราเปลี่ยนมากินหญ้าไหมเหมือนควาย
เราไม่จะควายจะงัว อีกหน่อยพวกเรานี่แหละครองโลก คนอื่นๆเขาไปมีอะไรเราก็มีให้กินให้อยู่ เราสบาย คนอื่นเขาจะรบราฆ่าฟันเขาจะแย่งชิงอะไรกันไปก็เชิญ เราก็มีกินมีอยู่ของเราเหลือเฟือ สบายสบาย
ทีมวัยรุ่นอยู่วัดเยอะได้
รู้ เด็กๆมันก็รู้ มันก็ซึมซับเข้าใจกันไปเรื่อยๆ อะไรคือปัจจัยชีวิต
แล้วหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่
<laughs> ปัจจัยชีวิต <coughs> และไอ้ที่ที่เรามาอยู่นี่ก็พอดีมันมีที่โอ้โหเนาะ
น้ำมาท่วมพอดี
คนเล็งว่าพระท่าน
อืม
น้ำสวยเลย
มันได้เลย โอ้มาถึงวันนี้แล้วนี่มัน ได้ฟรี ต้องซื้อต้องหาอะไรพอเสร็จแล้วพอเราเสร็จปั๊บหน้าน้ำมันก็เอาฮิวมัสมาใส่ ฮิวมัสเต็มเสร็จแล้วก็น้ำลงปั๊บเราก็ปลูกสบายฮิวมัสมา แล้วมันก็มาอีก
ข้างนอกนี่น้ำท่วมก็บ่นนะบ้านเรานี่ท่วมมาเลยท่วมมาเลยชอบ บอกว่ามีแต่คนบอกชอบ
จะได้ฉลองน้ำกัน
ได้ฮิวมัสได้
ไม่ได้ฉลองน้ำเป็นหลายปี
สนม ได้สนมได้ฮิวมัส
อ๋อนี่ควันจากนี่ฮะทำอะไรกันเนาะเผามันหรือ
สงสัยปิ้งมันแน่เลย
กองมันอยู่แถว
ทดสอบว่ามีแมงไหม
พัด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 
ลองชิมดูก่อน
เขาหยอด
อ๋อไอ้นั่นกระป๋องไงครับ
หยอด
จี้ไฟร้อนๆแล้วก็มาเจาะรู
หยอดหยอดหยอด
อ๋อหย่อย
ก็เลยต้องใช้ไฟ ดีไปแล้วเข้าใส่ เผาพลาสติกพวกเราไม่ใส่แมสกันเลย เด็กถอดแมส ก็อยู่เหนือลม
ก็ดีแท้โอ้ย
วางเครื่องกลหนักมาทำอันนี้กันเนาะ
เครื่องกลหนัก
วางเครื่องกลหนักมาทำเครื่องกลเบา
ล้อตกงาน
ไม่ตกล้ออยู่ที่นี่ไม่ตก อย่างน้อยที่สุดก็มาอย่างน้อยที่สุดมาถอนหญ้า ไม่ตก ที่นี่ไม่มีตกงาน
นานาไม่มาด้วย
แป้งนี่ปลูกบักแตงค่ะแป้งปลูกบักอื้อค่ะ นานายังไม่ตื่นค่ะ
นายยังไม่ตื่น
ไม่ค่อยชอบรอเจ้าเหนือ ไม่ค่อยชอบมีเท่าไหร่เหนือ
เหนือไม่สู้แดด
ไม่สู้
อยู่ช่วยพี่นุชชั้นสาม
ไม่ค่อยชอบทางนี้
แยกมองแวบๆนึกว่าเหนือมา
ไปตอนมาจาก
มีหลานกินเก่งต้องนะนานากินโคตรเก่ง
กินทั้งเล่นค่ะเก่ง
กล้วยเป็นไงบ้างกล้วย ตากแดดแห้งยัง
กล้วยตาก
ยังไม่แห้งเลยนะ
โอ้ย
ลังก็แถมข้าวสารไปตีเอ้ย ให้ข้าวสารไปเลย10 กระสอบ
อะไร
ไหน
ที่ซ่อน
ทำอะไรกัน
โอ้ยนี่ไม่รู้กันเดี๋ยวเดินเตะนะ
ที่ซ่อนไม่เวลาเขาจะใช้เขาก็ออกมาครับ
ทำอะไรทางโน้น
จอบ
ไม่งั้นตะเลงมาเห็นมัน คนไม่หมด
ไปเอาผ้าคลุมเนี่ยเดี๋ยวก็เตะ
เตะอะไร
อ๋อ
เห็นเนี่ยแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
เขามีถอนหญ้าทางโน้นครับ
นะ
ทำอะไรทางโน้นนะอะไร
ไปหาแตงล่มใบบ่ะ
ไปตรวจแตงในเรือป่ะ ปีนี้ไม่มีเก็บเลย
ไปไหมไปไหม มาเลยมาเลย
ไปไหน
เขาจะมาถ่าย
โอ้โห ชอบถ่าย
กินข้าวพอดี
ชอบถ่าย
หลวงพ่อเห็นจริงไง
เก่งนะวิธี
ไม่อยู่เหนือลมกันหน่อยกินมันไม่ค่อยดี
ไปถอนหญ้าแปลงมันมาครับ นี่อาวุธผม
โอ้
ดัง
อ๋อ
ดัง
ไป
<laughs> มานั่งมานั่ง
คนดังอ่ะคนดัง
มานั่งริมแป
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่านี่ไง
ผมเข้าโรงเรียนมาแล้วท่าน
เอาเลยตามสะดวก
ไฟแปลว่าก่อไฟค่ะมีสองอย่างแปลว่า
ดัง
ดังเนี่ยแปลว่าเอามา ผิงมาปิ้งอ่ะดัง
ดัง
คนดังไง
ดัง
อ๋อนั่นคนดัง
ความหมายของคำว่าดังเอาไปดังไฟก็ไปผิงไปปิ้งไปย่างเขาดังไฟ
เอามันมาจีด้วย เอาแตงโมมาจี
เอามันมาหมกเอาเลย
เอามันมาด้วยมันไว้ข้างๆจะได้ไม่เสียเที่ยว
อ๋อ ทำอะไรกันนี่
มันก็ละลาย
เหรอ
มันร้อนมันใส่ปั๊บมันละลายเป็นโบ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 เป็นหลุมเลย
อ๋อละลายหลุมมัน นั่นนะ
วิธีเจาะหลุมไง วิธีเจาะวนเจาะกลม
ก็ไม่ใช้วิธีเอาไอ้นั้นมาเสียบ
ทำรูอะ
ก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เลิก
นึกว่ามันมีเครื่องอะไรที่มันเจาะ
พยายามมัน
โอ้ยยาก ยากสู้ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่เป็นหัวคิดใหม่
หลายคนบอกไม่ได้รู้อะไรก็มารู้
เป็นเทคโนโลยีไทยบ้าน
เนี่ยจืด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 ได้เลยวับวับวับเลย
เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อเอาถ่านใส่ในไอ้กระบอก
มันจะได้ร้อน
คำวิชาการเขาเรียกอะไรนะ
ก้นกระบอกเขาก็เจาะ
เนี่ยคิดไม่ออก ความรู้ของปราชญ์รุ่นเก่าๆเขาเรียกอะไร
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เราเรียนกันมาไม่เห็นรู้เรื่องเลยมาถึงวันนี้เพิ่งจะรู้กัน
ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างนี้เอง
นึกว่ามันเป็นหนังสือมาเลยแต่
ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างนี้เอง
พลาสติกเขาสั่งแบบมีรูมาเปล่า
มา เจาะ
คิดว่าอย่างนั้นนะ จริงๆไม่ใช่
เจาะได้สัดส่วนเลยนะมันเจาะยังไงว่ามันจะเอากรรไกรมันจะเอายังไงไหม
ว่ามันมีรูมาแล้ว
เอากรรไกรมาเจาะยังไงมันได้สัดได้ส่วนดีจัง ที่แท้ปะโทสบายวืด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 ไป
แตงยังมีให้เก็บเนี่ย ยังไม่หมดอายุ ธรรมชาติกระเบียต้องมาพ่นไอ้นั่นแหละจุลินทรีย์เช้าเย็นเช้าเย็น รับสัมปทานแทน
มีแตงโมแตงไทยที่หมด
แตงโมหมดแล้ว มีแต่แตงไทยอ่ะ แตงกวาก็ชักจะโรยโรยราราแล้ว แตงไทยอะไร เรียกคลองพื้นที่ มึงคนไม่ค่อย กินดีเท่าไหร่แตงไทย
กินก็ดีนะฮะเห็นกินกันดีแต่มันเยอะไงฮะ
มันเยอะ
ผลผลิต
ใช่มันเยอะมาก
มันออกมากกว่าแตงโมตั้งเยอะนะฮะ
ใส่น้ำกะทิน้ำแข็ง แตงไทยน้ำกะทิน้ำแข็งกินก็จะท้องตึงหมดแล้ว
กินน้ำแข็งแต่ว่าแตงไทยก้อนใหญ่มาก
เอาอีกแล้ว
มันจริงๆมันหนามจริงๆจับ
มัน
หนามดิ
เลย
ไม่เห็นต้องรดไม่เห็นต้องปลูกเลย
นี่ดูที่เนี่ย
เดี๋ยวมันจะตอดอีกนะคะ
ดูที่เนี่ยโอ้โห
มันจะตอดอีกนะคะ
ดูเนี่ย
เขี้ยวเขี้ยว
พ่อครูกำลังแบบว่าให้มันเชื่องลงใช่ไหมครับ
แต่มันเชื่องเลย
เขี้ยวเขี้ยวเล็บ
จับมันทุกวัน
มันไม่เห็นต้องปลูกไม่เห็นต้องรดน้ำเลย
ตกลงทักษิณหรือเถรวาทครับมันเนี่ย
ทักษิณ
ชื่อแล้วกันโควิดแล้วกัน
นกอะไร
เถรวาทก็ตายยากนะ
เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำและนก
น้ำนี่สูงกว่าแม่น้ำมูลหรือเปล่าสูงกว่า
ถูกกว่า
สูงกว่า มันไม่ลดลง
เอาเขาปล่อยมาจากเขา
โก้ อยู่แถวนี้
มันก่อนเห็นนะอยู่ตรงนี้แหละ
มันหลบ ต้องดู
ถ่ายอยู่เลยวันก่อน
มันชอบหลบในกอ
ไปหาข้าวเลี้ยงลูกมั้ง
งูนกอะไรนี่
มีนกหวีดไหมเนี่ย
โอ้
ต้องมีเก็บใส่กล่องไว้แล้วค่ะ
นกหวีด
มันอยู่แถวลาดดำเนินนะครับนกหวีด
นี่เก็บใส่กล่องไว้แล้วนะ
ไอ้ไปชุมนุมประท้วงนั่นนะ เราเป็นแกนตั้งแต่ไปเริ่มต้นจนกระทั่งสุดท้ายเลิกก็คือเรา แต่กปปส.เอาหัวกะทิไปกินหมด เขาถือว่าเป็นผลงานของกปปส.
รวมที่หลังเราด้วยนะครับที่สามเสน
มารวมที่สามเสนแล้วก็มาที่
ราชดำเนิน
มาทางราชดำเนินมาที่อนุสาวรีย์ แล้วก็ดังเอาหัวยอดไปกินหมดเลย
ถือว่าเป็นคนรวมไงฮะ
บุญใครบุญมันแข่งกันบ่ได้ดอก
กำนันแกตอนนั้นแกก็ไม่รู้เอา พลังมาจากไหนพูดตอนเย็นทุกวันทุกวันกำนันอ่ะ
เมื่อยทุกวัน
พูดไม่เมื่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้แข็งแรง
โอ้โหไม่รู้ใครอะไรสิงแก
แค่เดิน
ไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยนะนั่นนะ ทั้งที่มันน่าจะเจ็บป่วย
ไปแวะนอนก่อนเลยครับ มีที่นอนอย่างดีเลย
ที่นอนอย่างดีเลยนะ ทำไมต้อนรับแขก
เข้ามาแล้วเย็นเลยนะ
ร่มช้ำฉา
ว้าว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 แล้ว
ร่ม จามจุรี
เรามีที่ออกกำลังอ๋อท่านแบบ
โอ้ต้นใหญ่เบอร์นั้นเนี่ย
อ้อมไม่รอบเลย
โอ้โห
โอ้ยหลายคนโอบนะคะ
โอบสองคนสามคนนะ
น่าจะสี่นะคะ
โอ้โหต้นมันใหญ่บลับบบเลย ไม่กี่ปีนี่เนาะ
ล่างมันจะไปถึงไหนล่างมันถึงหมดแล้ว
ถึงร้อยไหมคะ
ตอนที่เรามาอยู่มันมีแล้วยังครับ
มีแล้ว
มีแต่ว่ามันยังต้นนี้นี่นี่นี่ไง ถึงวันนี้โอ้โหเนาะ หึมบลึมหึมเลย
ติดฝัก
อืม ไม่ต้องเคาะเราไปวาง
โยนไว้
เป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวก็ขึ้น
เป็นปุ๋ยไปในตัวนะฮะมันมี
นี่จะเอาเตียงไหนครับจะนอนเตียงไหน
ท่านว่างๆท่านก็ทำต่างทำเตียง
ช่อนี้สมบูรณ์มากครับมีทั้งดอกทั้งฝัก
อย่างงามเลยนะ
เห็นแล้วจะอะไรจะบอกว่ามันสวยมันก็เอ๊ะ
ไปชมมัน ไม่น่าชมมันเลยนะ
น่าชม <laughs> มันจะไม่ไปประดับสิมันจะไปลุกเขา ไผ่ทั้งตาลเอา อีกหน่อยของโต
อ้าวปลูกแล้วเนี่ยเหลืองขึ้นแล้วเนี่ยไผ่สีทองขึ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยโดนลุมอยู่
โดนลุม
โดนโหพันหนึ่งแล้วมีแทงดอก
ไผ่สีทอง ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ปลูกนะเนี่ยเก็บไปแล้วแล้วมันเหลือจากไอ้ จากหัว
จากรากจากหัวแง่ง
ถอนไม่หมดเนี่ยถอนไม่หมด
จากแง่งมัน
มันก็ออกหัวต่ออีก
ฝังเหลืออยู่มันก็ ออก
แกบดำยังเป็นกอง
ตะโก้งผักดูผักโขมเม็ดมันดีฮะ โอ้โหนี่ถ้าฝนลงสักหานี่จะเป็นผักโขมเต็มไปหมดสู้กับตะโก้ง
เราก็ไม่กินอีก
เราก็ไม่กินอีก มันมีอย่างอื่นกิน
มันบ่แซ่บ
อะไรไม่แซ่บแซ่บนะพระโขมแซ่บนะ
ผักโขมแซ่บนะ ไปผัดโอ้โห
เขาขึ้นเหลาอ่ะ3 5 5 ยอดนะ100เลย5 ยอด100ผัดน้ำมันหอย ใส่กระเทียมหน่อยๆวางเรียงให้สวยๆอ้าวจานละ100จานละ100 5 ยอด
โน่นตาลเต็มอยู่เลยเนี่ยนะไม่มีใคร
โอ้ลูกตาลบอกด้วยดินเหนียวมาไม่ได้ละ ดินเหนียวเข้าไม่ได้งั้นบอกเจ้าใหม่แทนเจ้าใหม่มาขึ้นแทน
มาไม่ได้แล้ว
เจ้าใหม่โดนกักตัวอยู่
นอนไป
นอนไม่รู้ ไม่มีทายาทเลยดินเหนียว หาคนมาขึ้นแทนไม่ได้
ทำไมไม่มี ไม่ขึ้นเจ้าขิงมันก็ขึ้นได้
เจ้าขิงเจ้าขวัญมา
แต่มันไม่ขึ้นผู้หญิงมันก็เลยไม่ค่อยอยากทำ
<laughs>
เจ้าขิงมันก็ขึ้นได้
ขิงมันตัวน้อยๆนะ
แต่เจ้าขวัญไม่เคยเห็นมันขึ้น เห็นแต่เจ้าขิงอะ ขึ้น
เจ้าขวัญไปอยู่สันติฮะเป็นเด็กสันติไปละ ไปรอดเหมือนกัน <laughs> นึกว่าจะออกละ
สองอันนี้กินไม่ได้แล้วโตแล้ว
โอ้โหหน่อใหญ่
เป็นไผ่แล้ว
เป็นยอดไผ่แล้ว
ไม่เป็นหน่อตอนแรกเป็นหน่อ
สามหน่อ
สุดท้ายเป็นไผ่แล้วกินไม่ได้เลย
<laughs> ให้แพนด้ากิน
กินก็ไปฟันหักเลย
<laughs> แพนด้าชอบกิน
กินก็ไปฟันหัก
เฮ้ยแพนด้ามันเคี้ยวไผ่ได้นะครับ
มันเคี้ยวก้อมๆเลยไผ่
ของโปรดมันเลย
มันเคี้ยวเนื้อไผ่เลย แพนด้า ไปไหนหมดเหรอ
ขายออนไลน์ไหม
ขายออนไลน์
โอ้เดินมา52 นาทีแล้วครับ
ก็เป็นชั่วโมงแหละ
<laughs> มัน record มา52
เดิน
นาทีแล้วเนี่ย
เดินได้เป็นชั่วโมง
843ครับ
<laughs> เอาวนไปวนมา 3รอบแล้วเนี่ย
วนไปวนมาเนี่ยนะ
<laughs> ผ่านป่า โอ้แปลว่าบ้านลาดนี่มันแคบแล้วเนี่ย ต้องมาเจอ 3รอบแล้วอ่ะ
ไปได้ออกทางโน้นได้อ
ออกมาไม่ได้
อกกดลงงุมได้นี่
เขาบล็อกไว้ตรง
ออกไอ้คำกลางได้นี่
บล็อกไว้ค่ะตรงเธอเสียชีวิต